โอเคครับมึงงั้นกูไปเรียนละเจอกัน
นี่ดูนี้ฉันถามหน่อยสิทำไมคนเราถึงอยากมีความรักนักหนาอะแล้วถ้าเปรียบเทียบความรักเนี่ยแกจะเปรียบเทียบกับอะไร
ไม่รู้สิถ้าถามฉันนะความรักก็คงเหมือนกับน้ำเปล่านั่นแหละ
น้ำเปล่าเหรอยังไงอ่ะ
อืมก็น้ำเปล่าอ่ะมันไม่มีรสชาติแต่ก็ขาดมันไม่ได้
โอ้ยจะอ้วก
คนอะไรวะ น่ารักจริงๆ ชื่อก็เพราะ แถมหน้าตายังน่ารักอีก
หมายถึงผมเหรอครับ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ ขอโทษครับ
เกิดอาการ love sick เธอทำฉันเป็น love sick จะคิดอะไรก็ติดติดติดอยู่ที่เธออย่างนั้นเกิดอาการ love you บอกตรงตรง I
พีทเป็นไรมากป่ะหายไปไหนทำไมโทรไปไม่รับ
ไม่ต้องใจเย็นก่อนนะ พี่ขอโทษ พี่ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจอะไรไม่มั่นใจว่ารักตองใช่ป่ะเพราะที่ผ่านมา
พี่ไม่มั่นใจว่าพี่จะดีพอสำหรับตองหรือเปล่า พี่ขอโทษ
เฮ้ยพีทมึงเป็นอะไรของมึงวะทะเลาะกันมาดิ
เออว่ะ กูไม่ได้คุยกับตองมา2-3 วันแล้วมั้ง
เป็นอะไรกันวะมีปัญหาอะไรกันมะเนี่ย
เปล่า กูแค่ไม่มั่นใจว่ะ กูไม่มั่นใจว่ากูจะคบกับตองจริงจังดีหรือเปล่า
ของแบบนี้มันต้องใช้เวลาทบทวนให้ดีเว้ย ถามใจตัวเองก่อน
เรื่องความรักอ่ะมันเป็นเรื่องของหัวใจ พูดเบาๆก็ได้แต่มันต้องใกล้ และดังพอให้เขาได้ยิน
กูไปก่อนละ มึงคิดดูดีๆนะเว้ย ว่าที่ผ่านมา มึงมีความสุขไหม แล้วความสุขนั้นอะมันเกิดขึ้นพร้อมใคร
ไม่ต้อง พี่ขอโทษ ขอบคุณที่มาให้รัก ขอบคุณที่ทำให้รู้จักรักเป็นแบบไหน
ขอบคุณนะสำหรับรักที่สวยงาม
กี่เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย ราวกับเธอจึงดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย แปลกใช่ไหม